ฮัลโหล ราศีกรกฎนะคะ คลิปนี้นะ วันนี้เราจะมาพยากรณ์ความรัก EP 1 ของราศีกรกฎนะคะ ก็เริ่มต้นกันเลยนะสำหรับกรณีของคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ คุณกรกฎที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะต้องบอกก่อนว่าคุณกรกฎคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 23 มิถุนาถึง 22 กรกฎาคมนะคะ ในกรณีของคุณกรกฎที่มีคู่อยู่แล้วนะ ที่ผ่านมาคุณมีปากเสียงกับ partner ของคุณนะ แล้วก็มันอาจจะมีเหตุการณ์ให้ เหมือนกับว่าต่างคนต้องต่างไปขบคิดนะว่าจะยังไงต่อดี แล้วก็ มันอาจจะมีการแบบ เป็นปากเสียงเกี่ยวกับเรื่องของมือที่3อะไรพวกนี้นะคะ ซึ่ง อาจจะเป็นการเข้าใจผิดก็ได้ เพราะว่าดูจากพลังงานของไพ่เนี่ย หนึ่งก็คือ เดือนนี้ยังไงเนี่ยโอกาสที่เขาจะกลับมาง้อคุณกรกฎมีแน่นอนนะคะ และดูจากพลังงานของไพ่แล้วเนี่ย เขา ยุ่งไม่ได้เป็นเพราะว่าเขาไปมีใครอื่น อาจจะเป็นการเข้าใจผิด อาจจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของอะไร คือเขาไปมุ่งมั่นเรื่องของการสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง สร้างฐานะ เรื่องของการหาเงินนะคะ อาจจะไม่มีเวลาให้คุณ มันก็เลยเกิดปากเสียงกัน แต่ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ย คือคุณสองคนเนี่ยอาจจะมี plan นะ มี plan ที่จะสร้าง ครอบครัวกัน แต่งงานกัน หรือว่าใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้วนะคะ ซึ่ง คนที่เป็น partner ของคุณเนี่ย ยังไงเขาก็ต้องชั่งใจ แล้วเขาก็ต้อง คือพลังงานของเขาเนี่ย เขาจะกลับมาหาคุณนะ ยังไงเขาก็ เลือกคุณอยู่ดีนะคะ นี่คือกรณีของคนที่เป็นคนที่มีคู่อยู่นะคะ คุณกรกฎที่มีคู่อยู่แล้วนะ ทีนี้คุณกรกฎบางคนนะ คุณกรกฎบางคนที่ เป็นโสดนะคะ พลังงานของคุณเนี่ย บอกว่า เดือนนี้คุณจะเนื้อหอมมากเลยนะ คุณจะเนื้อหอมมากเลยนะ แล้วก็คุณจะมีคนเข้ามาหาเยอะแยะเลยแหละ คือคำว่าเยอะแยะมันหมายถึงว่ามากกว่า1โอเคป่ะคะ มากกว่า1นะแม่มดซาร่าว่างั้นนะ แล้วก็ มีหลายช่วงวัยอะนะ มีให้คุณได้ช้อปปิ้งนะคะ แล้วก็ คุณกรกฎเดือนนี้นะ เฉพาะที่เป็นคนโสดนะ ถ้าจะให้ถูกตามดวงที่ถูกต้องเนี่ย คนที่เข้ามาหาคุณเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะช่างเอาใจปากหวานนะ แล้วก็เป็นคนที่มี พร้อมในตัวเองนะคะ เป็นคนที่มีพร้อมในตัวเอง ซึ่งแบบว่า ทั้งรูปร่างหน้าตาฐานะทุกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณกรกฎก็ น่าจะเลือกไม่ยากสำหรับคนที่เข้ามา แต่ก็ให้ดูดีๆนะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือว่า ให้เชื่อหัวใจตัวเอง ให้เชื่อเสียงในหัวตัวเองว่าใครคือคนที่เราสมควรจะ เลือกมากที่สุด จริงๆความรักเดือนนี้ของคุณกรกฎเนี่ยแทบไม่มีอะไรเลยนะสำหรับคนโสด ก็จะมีแต่สำหรับคนที่ มีแฟนอยู่แล้ว แล้วก็ ส่วน ที่จะมีปัญหาจริงๆก็คือคนที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วนะแต่งงานกันแล้วนะคะ มันอาจจะมีการเขาเรียกว่า ทะเลาะกันแล้วก็ ออกจากบ้านมาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่า อาจจะมีเหตุให้แบบว่าจะต้องแบบไปทำงานในที่ต่างถิ่นต่างแดนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันก็ทำให้ไกลกันแล้วก็มีปัญหากัน หรือมีปัญหาแล้วจึงเป็นเหตุให้ เลือกที่จะไกลกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นปัญหาจาก รักสามเศร้านะ ก็ อันนี้อยากให้คุณกรกฎนะใจเย็นๆนะคะ เพราะว่า ยังไงอะพลังงานเนี่ยของการ ที่เขาจะกลับมาง้อคุณมีสูงอยู่พอสมควรนะ แล้วก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาหาคุณด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย อยากให้คุณใจเย็นๆ อย่าเพิ่ง รีบร้อนตัดสินใจอะไรนะคะ โดยเฉพาะคนที่แต่งงานแล้ว นะคะ จริงๆก็ ถ้า คุณกรกฎจะไปปรึกษาเพื่อนฝูงหรืออะไรก็ตามเนี่ยแม่มดSARAHอยากให้คุณกรกฎเชื่อเสียงของหัวใจตัวเองนะ เพราะว่าบางทีการปรึกษาคนอื่นเนี่ยมันไม่ชัวร์หรอก เขาไม่ได้มาอยู่เป็นคู่กับเรานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่รู้ปัญหาจริงๆ เขาไม่รู้ความรู้สึกจริงๆ ระหว่างเราสองคน ระหว่างคุณกับ partner ของคุณ เพราะฉะนั้นแม่มดSARAHอยากให้คุณนะ ฟังเสียงหัวใจตัวเองดีๆ อย่าไปฟังเสียงคนอื่น เพราะว่าชีวิตเราคือของเรานะคะ เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกในสิ่งที่หัวใจเรา ปรารถนา ในสิ่งที่เรารู้สึกว่า เราอยู่ด้วยแล้วมีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นก็ อยากให้คุณกรกฎ ใจเย็นๆนิดนึงเนาะ ถ้าเขากลับมาง้อคุณเมื่อไหร่แม่มดSARAHว่าก็ลองให้โอกาส นะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะ บางทีอะ การที่เราลดอัตราตัวตนของเราลงไปเนี่ย มันช่วยทำให้ชีวิตรักอยู่รอด ชีวิตครอบครัวไปต่อได้นะคะ บางทีอะถ้าเราแบบใจเย็นลงนะคะ แล้วก็ฟังเหตุผลของเขานะ แล้วก็ให้โอกาสเขาอีกสักครั้งหนึ่งในการที่จะแก้ตัว มันก็น่าจะเป็นเรื่องดีสำหรับคุณกรกฎทุกๆคนนะคะ ที่ ฟังคลิปนี้อยู่นะ แล้วก็จริงๆแม่มดSARAHดูพลังงานของไพ่คุณเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยอะใบสรุปคุณได้2ใบเนี้ย นะคะ10เหรียญแล้วก็เป็นคิงถือเหรียญเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆอะเนื้อคู่ของคุณนะน่าจะเป็นคนที่ขยันทำงานพอสมควรนะบ้างานว่าง่ายๆนะ บ้างานนะส่วนคนที่เข้ามาคนอื่นๆเนี่ย ถ้าในกรณีที่แต่งงานแล้วคือเขาจะเป็นคนบ้างานชอบหาเงินนะซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ารักดีนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนโสดเนี่ยคุณจะได้เจอคนที่ปากหวาน แล้วก็หรือไม่ก็มีนิสัยเด็กๆช่างเอาใจนะแต่ก็ขี้งอนอยู่ในทีด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะเป็นปัญหาแต่ก็เป็นปัญหาที่ยุกยิกยุกยิกหัวใจเท่านั้นนะยังไม่ถึงขนาดที่จะมีปัญหาสำหรับในกรณีของคนโสดส่วนคนโสดจริงๆที่ยังไม่มีใครเลยนะโอกาสที่เดือนนี้ จะมีใครเข้ามาหาคุณเนี่ย ก็มีโอกาสอยู่นะแล้วก็อาจจะไม่ใช่แค่คนคนเดียวอาจจะมีคนแอบชอบคุณอยู่ก็ได้นะหลายคนก็ได้นะมันไม่แน่เพราะว่าพลังงานค่อนข้างจะมีหรือคุณอาจจะคุณกรกฎผู้ชายอาจจะมอง สาวสวยไว้หลายคนจ้องพิจารณาอยู่มีช้อยส์อยู่อะไรเงี้ยนะคะก็ขอให้ทุกคนนะที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะโชคดีในเรื่องของความรักเดือนนี้นะแล้วก็ยังไงก็ใจเย็นๆนะความรักเนี่ยถ้า เราได้คู่บุญคู่บารมี ชีวิตรักมันก็จะราบรื่นแล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วมันก็จะเกิดความสมบูรณ์ความมั่งคั่งนะคะยังไงแม่มดSARAHขออวยพรให้คุณโชคดีทุกๆคนนะบ๊ายบายเจอกัน EP 2นะคุณกรกฎบุย